ถาพร จุปะมะตัง ผู้เรียบเรียงดนตรีนายศรัทธาเชยหอม ผู้ขับร้องเจมส์จตุรงค์แกรมมิโกนะครับ ผู้สร้างสรรค์คุณครูรองรัตน์จันทรสนาม คุณครูจินดารัตน์วุฒิราชกุล และคุณครูบุษรินทร์ธารแพน ซึ่งออกแบบแบบท่ารำโดยคุณครูสรวิทย์เนตรมณี และคุณครูวชิระศรีเที่ยง และคุณครูบุษรินทร์ธารแพน คุณครูกรวิชาชาติประเสริฐ และ โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลโดยท่านผู้อำนวยการบุญพบจันทมัตุการนะครับ ได้อนุเคราะห์นะครับนักเรียนร่วมในกิจกรรมของชุมชน ซึ่งโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลของเรานะครับ ปีนี้ครบ ห้าสิบ ปี ตั้งอยู่ในหมู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ครับตอนนี้มาแล้วนะครับ ขบวนของหมู่เก้าหมู่ยี่สิบ นะครับ อัญญา อัญญาเขาเอ่นว่าอัญญาอัญญาพออัญญาแม่เขาเคยบอกว่าครับอัญญาพออัญญาแม่เอ้ยนะครับภาคอีสานของเราก็คืออัญญา
ดำมีเปีย